สำหรับการเจริญพระรรมฐานสองวันก็แนะนำวิธีปฏิบัติธรรมดาบ้างเมื่อคืนนี้ก็แนะนำวิธีปฏิบัติแบบง่ายๆในความจริงการบรรลุมรรคผลเขาบรรลุจากการปฏิบัติแบบง่ายๆนะไม่ใช่แบบยากเพราะแบบที่ทำยากมีการเครียดจะไม่รู้จุดจบ เหนื่อยมากก็ตามส่วนที่ปฏิบัติกันมาต่างๆดูตัวอย่างอย่างพระอนุนกอว่าพระอนทนเวลาที่ท่านจะบรรลุมรรคผลการบรรลุจริงๆขั้งแรกของท่านก็ง่ายคือบรรลุจากฟังเทศของพระเจ้าจบแรกก็เป็นพระพระสูดาบันใช่ไหมความจริงประโสดาบันนี่ไม่มีอะไร เป็นเพียงว่าถ้าเรารักษาสินบริสุทธิ์ซก็หมดเรื่องความสําคัญของพระโสดาบันก็ที่สินอย่างเดียวพระโสดาบันมีสัญญาณสามเป็นเครื่อละเมึงสกายดิธีมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราสองวิจิกิจฉาไม่สงสัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ สามศีลปบตาปรามาตมีศีลบริสุทธิ์ตอนนี้ตามพระบาลีได้บอกว่าพระโสดาบันก็ดีพระศิษฐาคามีก็ดีเป็นผู้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยต้องจำตรงนี้นะโดยมากไม่จำตรงนี้กันเพราะว่าท่านมีปัญญาเล็กน้อยมีสมาธิเล็กน้อยไม่ได้ใช่มาก สำหรับปัญญาของมาโสดาบันก็คิดแต่เพียงว่าชีวิตนี้มันต้องตายแล้วก็พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มีความดีควรคารพารับถือควรจะมีสินใบสดสำหรับสมาธิเล็กน้อยนี่ไม่ต้องใช้อารมณ์ถึงชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ก็มีอารมณ์แค่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งนี่ไม่ใช่ตั้งกับทั้งวันแค่ลมจะเพราะเวลาที่เราก็ต้องการอย่าตั้ง ฌานที่หนึ่งหรือว,ว่าสมมชฌานก็มีคือว่าจิตเริ่มสงบรู้ลมไม่ใจเข้ารู้ลมไม่ใจออกสังเกตให้ดีถ้ารู้ลมเข้ารู้ลมออกแค่จมกูกอย่างนี้เป็นคณิกะสมาธิถ้ารู้ลมไม่ใจเร้รู้เข้าใจออกหายใจเข้ากระทบจมกูกกระทบน้าออกกระทบศูนย์เหนือสะดือ หายใจออกกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบมาออกกระทบสมุรืะดิมีปากอย่างนี้เป็นอุปจาระสมาธิถ้ารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกตลอดไปเลยหายใจเข้ารู้สึกตลอดไปหายใจรู้ออกรู้สึกตลอดมาอันนี้เป็นปฐมวิชัยนิดเดียวนี่ว่าถ้งลมหายใจเขาออกทว่าถ้งการภาวนาธรรมดา,าจิตนึกธรรมนาอยู่จิตมีความเพลินพอสมควรอย่างนี้เป็นปฐมวิชัย ไม่มากเล็กน้อยแล้วก็ถือว่าเรื่องสําคัญมีว่าพระโสดาบันก็สิกขาคามีมีอะไรสําคัญมีีินป็นที่สําคัญการมีความรู้สึกว่าชีวิตร่างกายขาเขาราต้องตายนี่เราคิดกันอยู่แล้วใช่ไหมหรือแม้ว่าไม่คิดตลอดวันใครคิดตลอดวันนะไม่มีมันต้องมีความรู้สึกอยู่บางบบาฝักวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องตาย อาการยอมรับนักถือพระพุทธเจ้าพระธรรมาพระอริยสงฆ์มีอยู่แล้วต่อไปก็ทรงสินห้าบริสุทธ์ก็แค่นี้เองดังนั้นสมัยนั้นที่พระพุทธเจ้าท่านเทศจบมีคนได้ดวงตายเห็นธรรมคําว่าดวงตายเห็นธรรมนี่หมายถึงความนั้เป็นประโสดาบันก็ไม่มีศัพท์หนึ่งในเมื่อพระพุทธเจ้าทเทศจบ มีบางท่านได้ธรรมาพิสมัยถ้าสัพพธรรมาพิสมัยนี้องนั้นเป็นพระอรหันต์จำให้ดีนะถ้าดวงตาเห็นธทมเป็นพระโสดาบันถ้าธรรมาพิสมัยเป็นพระอรหรัรนต์ถ้าอนเวลานั้นเมื่อจากกางเทศจากพระพุทธเจ้าจบเดียวได้เป็นประสดาบันก็ได้หมายความว่าท่านมีความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่แล้ว แล้วเมื่อฟังเทศจบท่านตั้งใจรักษาสิ่งก็แค่นี้เองก็เป็นว่าการจเจริญกรรมฐานนี่การจะจะบรรลุมรรคผลจริงๆก็เป็นของไม่หนักต้องเป็นเวลาที่ไม่หนักต่อมาในการที่พระอนุนจะสัมปทรหันาหาต้นที้เห็นชัด,ดเห็นชัดมากในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์พระอนุน์ไว้วันที่พระพุทธเจ้าทรงนิพพาน เวลานั้นพระอนอนไปยืนเกาะสลักประตูยืนร้องไห้เดียพระโสดาบันก็ร้องไห้เป็นนะพ่อแม่สอนมาในได้นก็ยังไม่ลืมเนี่ยคนที่ร้องไห้ไม่เป็นก็คือตั้งแต่อนาคามีขึ้นไปพระโสดาบันสี่ทาคามีนี่ยังร้องไห้เวลานั้นพระนอนไปยืนร้องไห้อยู่ก็ เสียใจว่าตนเองติดตามพระพุทธเจ้ามาไม่เงาตามตัวแต่ว่าวันนี้พระพุทธเจ้าจะนิพพานเสร็จแล้วเรายังเป็นเสขาบุคคลคําว่าเสขาบุคคลนี่แปลบุคคลยังต้องศึกษานั่นหมายความว่าโสดาบันต้องศึกษาเป็นสิทธาคาม,นาคามีนาคามีรหันถ้าพระอรหันต์เขาได้อาเขาได้อาเสขาบุคคลคือคนไม่ต้องศึกษา แล้วต่อวันนี้พระพุทธเจ้านิพพานแล้วใครสอนเราต่อไปพระพุทธเจ้าเห็นพระนนท์หายไปก็สั่งพระไปเรียกมาท้าก็เรียกมาพระพเจ้าถามว่าอานนท์เธอร้องไห้ทําไมท้านนท์ก็บอกว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระพจอมใจจะนิพพานต่อไปข้าพระพเจ้าก็ไม่มีใครสอนเป็นแค่ปะโสดาบันพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอนันท้ดูก่อนอานนท์ ในเมื่อตถาคตนิพพานไปแล้วถ้าทรรมาิวัยที่ตถาคตสอนไว้จะเป็นศาสดาสอนเธอคข้ามาศาสดาสแปบพระครูจะเป็นครูสอนเธอแต่สําหรับอนนท์เองเนะจวบรุลุอรหันคืนก่อนวันรุ่งขึ้นที่พระมหารกรสุปจะทําสังขยาณานพระพุทธเจ้ารู้จริงๆนะเวลานั้นพระมหารกสรสุปก็จะอยู่ที่นั่นไม่ได้พูดกันถ้าท่านทราบลงหน้า เขาบอกว่าสมมติว่าวันรุ่งนี้พระมหารกรุพบจะไปชมสงฆ์ธรรมสังฆยนานคืนวันนี้อานอนจะบรรลุมรคผลเป็นพระรา์พร้อมไปสมิธายานพร้อมวยอภิญญาหกพระไปสมิธายานก็เป็นอันว่าพระอาโนนก็คอยมาหลังจากวันการเรยนหกยงถึงวันวันอะไรวันสิบสี่ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนแปดนะวันรุ่งขึ้นเขาจะทำไปสมสัง้นาน พระทลายตอนเช้าพระอรหันททั Navy, mm ้งหมดเวลานั้นไปทำพิธีทายานทั้งหมดที่ประชุมกันรวมกันอยู่ก็ต่างเตือนว่านนทุ่งนี้เขาจะทำสังฆนาแล้วนะวันนี้คุณยังเป็นพระโสดาบันอยู่จงเร่งรัดการปฏิบัติแค่นนก็ขยันใหญ่ใช่ไหมนั่งบ้างนอนบ้างยืนบ้างเดินบ้างจงสมบ้างจงรีบ้างจงแบนบ้าง มันจะเดินกลมๆไม่ได้ยังไงเปรี้ยไปเปรี้ยมาก็แบ่นไปเปล่งงเปรยบ้างใช่ไหมก็เร่ไงไร้ขนาดหนักงทั้งดึกไม่ทำมีทางได้อราหารันมันก็เป็นเวลาใกล้สว่างเข้ามาแล้วในยามที่สามก็รู้สึกหลักใจตัวเองก็ค,คิดในใจว่าหรือเราจะเครียดเกินไปเอาอย่างนี้ดีกว่าขอนอนสักปัดเดียวเอะ นอนคอยพระอรหันต์เวลานี้พระโสดาบันจะคอยอรหันต์จะมาอะไรก็มาอนอนสักนิดหนึ่งนะก็เมื่อคิดว่าจะนอนอารมณ์ก็คลายตัวไอการตั้งใจก็ไม่เครียดคิดว่าจะผ่อนนีไหมอารมณ์ก็เริ่มละอารมณ์ทั้งหมดคลายตัวลงการคลายตัวในจุดนั้นเนี่ยขอญาติโยนโปรดทราบว่ามันไม่ปล่อยเลยหรอกมันจะต้องทรงจิตอยู่แค่อุปจารสมาธิ จะปล่อยเลยไม่ได้อะไรก็ไม่ปล่อยแล้วก็ยาวจริงนลยนะพอเริ่มคลายอารมณ์หวังจะนอนเองกายลงไปหัวไม่ทันจะถึงหมอนเท้าซ้ายยกขึ้นเท้าวขวายังอย่างพื้นอยู่ใช่ไหมแขน,นข้อศอกแขนขวาถึงพื้นเตียงเป็นอรหันต์ตรงนั้นเองถ้าเป็นอรหันต์ท่าขอก็ท่านนอนเอนย ถึงตามบาลีท่บอกว่าพระนนทบรรลุอรหันต์ในท่าอิเดียบทสี่จะนั่งก็ไม่ใช่จะนอนก็ไม่ใช่จะยืนก็ไม่ใช่จะเดินก็ไม่ใช่เป็นตอนที่อารมณ์จิตคลายในการปฏิบัติคำว่าญ,ญาหยยมพระธบริษัทก็เหมือนกันการกระทำของเราถ้าเร่งร้ายเกินไปเคร่งเกินไปนี่มันไม่มีผลมันจะมีผลต่ออารมณ์จิตเริ่มเป็นศข พอเราเริ่มสบายๆคลายคเครียดมันจะได้เขาตรงนี้แหละถ้าถามว่ารู้มาจากไหนอาตมาขอยืนยันนะตัวเองก็พบมาแบบนั้นแหละแต่ด้จุดที่จะได้เข้ามาเนะี่ยมันได้ตัวจิตเบากําลังนั่นั่งเครียดตึงเป่งเพ่งจุดให้ใจเข้าให้ใจออกรู้มั่งไม่รู้มั่งท,ทําติตเครียดมันไม่ได้พนอะเริ่มคลายตัวปับ๊บเดี๋ยวถูกวะนะ พักเสว่าเดี๋ยววะเดี๋ยวว่ากันใหม่มันลอก,กับตรงเนี้ยไม่ทันยาภาคจิตไม่ทันยาาิเข้าถึงจุดภากว่ามันเอาตรงนั้นมันได้กับตรงนี้นจนจิตเริ่มสบายจะไม่การปฏิบัติกรรดาแทนพุทธบริษัทเอาผลกันจริงๆก็ปฏิบัติตามผลที่บอกแล้วเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ว่าทําแบบสบายๆบ,บายนะทําแบบไม่หนักเวลาหนึ่งโมงเช้าฉันจะบูชาพระเข้าใจไหม ถเวลาสองทุ่มหรือสามทุ่มเวลานอนฉันจะภาวนาถึงสิบครั้งเวลาเช้าเมื่อตื่นขึ้นมาฉันจะภาวนาซึ่งนิดหนึ่งไม่ต้องมากถึงจุดนั้นเราทําถึงจุดนั้นเราทําเราทําทุกวันจะรู้ว่าถ้าถึงจุดไม่ทําใจไม่สบายนั่นหมายที่จิตเป็นฌานแล้วจิตมีการสรงตัวหรือบางท่านรอถึงเวลานี้จะถวายเข้าพระถึงเวลานี้ จะใส่บาตรให้กับพระอันน้จิตที่คิดว่าจะใส่บาตรวิจหาของมันเป็นจาคานุสติกรรมฐานเป็นฌานในจาคานุสติกรรมถานไม่ต้องไปนั่งถ้าคิดว่าเราจะถวายแกพ่พระพระที่มาเป็นบาตรเป็นพระสงค์อันนั้เป็นสังขารนุสติใลเมื่อจิตจำนึกถึงท่านอยู่เวลานั้นจิตเป็นฌานในสังขารนุสติอันเป็นของ,ง่ายก็เกินเนี่ยของง่ายแต่วันหนักอริส์หนักคื่ว่าง่ายนี่ยหนักมาก มันก็วิธีทำที่แบบง่ายๆเนี่ยทำให้เป็นปกติเอ๊ะที่หน้าครัวครูมันขี้เกียจสอนลูกศิษย์ขี้เกียจจะอย่าลืมนะว่าครูมันได้พระธรรมเทศนา,จจาขี้เกียจนะเห็นไหมสอนลูกศิษย์ขยันก็เลยหน้าไปดิก็เป็นว่านี่เป็นวิธีปฏิบัติเี่ต่อไปก็จะขอแนะนำจุดจบของกรรมาฐาน ถ้ากรรมาฐานท้เราปฏิบัติกันไปไม่รู้จดจบนี่มันก็ไม่เหนื่อยเปล่าแต่มันได้น้อยเกินไปเราลงทุนหนึ่งบาทได้กําไรสี่บาทนั่มันขาดทุนนะเหนื่อยมากใช่ไหมต้องลงทุนหนึ่งบาทได้กําไรแสนบาทโอ้โหมากไหมหายกินแบบนี้รวยไหมรวยเราชาตินี้เราไม่เอาเราชาติหน้าเย่ยถวายธนทาน ข้าวข้าวช้อนเดียวชาติหน้าเอาเอาวิมาณทองคำตั้งเยอะแยะกระดิจันงไงวิธีทำเพื่อจุดจบก็าหาจุดจบหนึ่งก็โสดาบันต้องเอาให้ได้คำว่าระโสดาบันนี่เราต้องเอาให้ได้ถามว่าเอาอยัางไงจะเป็นระโสดาบันหรือไม่เป็นยังไงก็ช่างเราไม่ได้รอพระพุทธเจ้าพยากรณ์ แล้วก็ดูลีลาเขาพระสดาบันพระประสดาบันท่านทํำยังไงเราก็ทําตามท่านประโสดาบันท่านทางร,รทททนนทนงอารมณ์อย่างนั้นได้ตลอดยี่ิบสี่ชั่วโมงเราทรงไม่ได้แล้วก็ทรงมันวันละสามชั่วโมงวันหนึ่งเราเป็นประโสดาบันสามชั่วโมงใช่ไหมเป็นคนธรรมดาที่เก้าชั่วโมงรวมไปกิ่ชั่วโมงสิบสองชั่วโมงเป็นผีท้าสิบสองชั่วโมง ก็ยังดีใช่ไหมก็อย่างนี้ประโสดาบันจริงๆนะทุกคนไม่ยากเลยอย่าลืมนะการปฏิบัติของทุกคนะมุ่งเข้าหากดโพสดาบันทันทีนะจะเป๊ไปเป๊มาอารมณ์ต้องถืออารมณ์ไม่ใช่สมาธิอย่างเดียวต้องใช้อารมณ์ใจด้วยอารมณ์ใจก็คือหนึ่งสกายทิษฐี เราต้องตัดสกายะทิฐิแต่ตัดเบาๆอย่าจัดแรงเพื่อการตัดกิเลสมีจุดเดียวคือสกายะทิฐิตัวเดียวพระโสดาบันก็ตัดตรงนี้ถ้าสิกขาคามีก็ตัดตรงนี้ถ้านาคามีก็ตัดตรงนี้พระอรหันต์ก็ตัดตรงนี้ทัดที่เดียวตอนนี้เราก็มาตัดกันอย่างพระโสดาบันกับสิทาคามีสองอย่างนี้ตัดเหมือนกัน เราก็มีความรู้สึกต้องบังคับอารมณ์มันอารมณ์ของเรามันมีความเมาคิดว่าร่างกายนั้นเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอันนี้เราของต,ตลอดเวลาธรรมดาของคนแล้วก็ต้องตัดความรู้สึกว่าร่างกายที่มันจะเป็นเราแลือไม่ใช่เราก็ช่งางหัวมันถอะ แต่ว่าได้เมื่อเราเอาศัยในร่างกายเราก็ต้องจําให้ได้ว่าร่างกายที่เราเอาศัยได้ไม่นานนักไม่ช้ามันก็ตายให้ถือว่าความตายของร่างกายเป็นธรรมดาของคนและสัตว์ที่เกิดมาในโลกสักวันหนึ่งข้างหน้ามันต้องตายกันแน่คิดนีนะและก่อนจอะตายก็เราจะเป็นคนตายเปล่าเกิดมาแล้วหญ่คนไรประโยชน์ อันดับที่สองศัก,กยติธิคนธรรมดามีความสงสัยในความดีของพระเจ้าในพระธรรมของพระอริยสงฆ์ตอนนี้เราไม่เอาละพระโสดาบันท่านไม่สงสัยถ้ามีความเชื่อในความจริงใจว่าพระพุทธเจ้าดีพระธรรมดีพระอริยสงฆ์ดีล้วก็หันใจเข้ามาเชื่อตามพระโสดาบันก็ต้องเลือกเชื่อเหมือนกันนะ พระสงฆ์นี่ก็มีหลายประเภทประเภทที่เรียกว่าบทเข้ามาเฉยๆอะไรเขาเรียกบทรับบทรีบทนีสงสารบทไหลเข้าสุขบทสนุกตามเพื่อนมีไหมเคยบทไหมบมงวันลุงลุงเคยบทแต่ไม่รู้บทเม่วันเคยบทรับบทรีแต่บทหลบเขาบทนี้สงสารถ้าบทนี้สงสารดี คนเรียกจริงจจงไอ้บอกไฝีเขาสุก็ไม่เป็นเรื่องกินแหลกไม่ทําความดีก็ลวงความพระที่บวชเข้ามาในตอนต้นท่านเรียกว่าสมมติสสอยืนว่าพระพุทธเจ้ายังไม่ยอมรับว่าเป็นพระใช่ไหมอันนี้พระประเภทนี้เราต้องเลือกท่านดูว่าจริยาองค์ไหนดีพอสมควรพรยอมรับตั้งถือได้แ้ยอมรับตับ้งถ ถ้าจิตญายไม่ดีไม่ควรยอมรรบถ้าถือเราเฉยเสียไม่ใช่ด่าแต่เฉยไม่สนใจตอนนี้พระที่เราจะยึดได้จริงๆก็ต้องตั้งแต่ระโสดาบันขึ้นไประโสดาบันขึ้นไปถ้าไม่มีเครื่องหมายที่พระอรียเจ้ายิ่งไปถามเข้ายิางเละใหญ่เลยถามเรื่องทุนเจ้าบรรลุอะไรเป๋เลยเสร็จยิงไปใหญ่เลยเดี๋ยวก็ฉุดเข้าวางเขาดงไป ต่อไปใเรื่องของเราเลยถามเข้าถ้าองค์ไหนบอกว่าฉันเป็นพระโสดาคือทาคานาคา,า,าหันองค์นั้นไม่ต้องไหวก็ได้ไม่ใช่พระแล้วเลิกกันนะแต่พระอเดเจ้าเขาไม่อวดตัวเองอยู่แล้วเขายิ่งเป็นเป็นพระโสดา,า,าบันเขารั่วเขาแย่เพราะยังไม่เป็นสกิทา,าคา,าคมีถ้าเจอสกิทาคามีแล้วลท่านรู้สึกตัวว่าท่านก็แย่หนักเพราะยังไม่ได้เป็นานาคามี พอเวลาคามีล้วยังแย่อยู่งจะไม่เป็นอาหารหันเป็นอาหารหันต้องยังแย่ยังไมไ่ผ่านไม่เป็นเรื่องไม่เห็นอะไรดีเลยอรงความเราก็ตั้งใจยอมรับนับถือพระที่ทรงอารมณ์จริงพระจริงเป็นไงคือท่านไม่ดเมิดพระธรรมวินยัยไม่คล,ค,ลคลายคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าบอตายแล้วมีสภาพไปสูญ ถ้าเราจิตเป็นอุศลไปสู่สุคติจิตเป็นอศุศลไปสู่ทุกติถ้ายังไม่หมดกิเลสต้องเวียนว่ายใจเกิดในวัฏฏะอันนี้พระเจ้าตัดอย่างนี้ถ้าใครเขาคานคำนี้แสดงว่าคนนั้นไม่ใช่พระสงฆ์ในพุทธศาสนาเราตามเขาเราก็เจงก็เป็นว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริง ถ้าทำที่ไม่เป็นภยัยคำพูดที่ไม่เป็นภัยกับใครนี่คือพระธรรมของพระเจ้าจริงพระสงฆ์ที่ยอมรับนะือพระเจ้าคือยอมรับนะ้ำถือกฎของกรรมจริงเราไม่สงสยนะัยเนี่ยพอนะอันนี้ได้ข้อที่สองข้อที่สามก็ส่งสินให้บริสุทธิ์สำหรับสินนี้ความจริงทุกคนมีแล้วทุกคนทุกคนมีสินอยู่แล้วมีแม่จารคนา ต่มีแต่มันไม่ค่อยจะครบห้ามันก็จะสามคัคคีกันแต่ไอ้ตัวที่เราไม่ขาดมันมีประจําอยู่แล้วนะเข้าใจไหมมีอยู่แล้วทุกคนตัวที่เราไม่ละเมิดก็มีบางสิขอบทแทนที่เราละเมิดอยู่บางครั้งก็ละเมิดจริงจังบางครั้งละเมิดเผลอใช่ไหมก็ค่อยๆย,ยับยั้งไอ้ตัวที่เราคอยจะละเมิดอยู่เนี่ยตั้งใจตั้งใจอย่างนี้สิ เคยรับคำแนะนำจากสมเด็จพุทธโฆษาพุทธาจารย์ว่านงสมัยนั้นเป็นนักเทศท่านบอกนักเทศนักเทศให้ฉันฟังสิโอ้ไปเทศสมเด็จฟังคังก็ตีกันสิใช่ไหมบอกหลวงพ่อครับย,ย้ายเกี่ยให้เขียดทางตีกับคังกบเลยครับสาทใหม่ก็หลวงพ่อเทศผมก็ฟังแต่พระพเทศหลวงพ่อฟังแล้มาใหญ่ลับทางตีกัน ทา่านเลยเลยถามว่าไปเทศสงฆ์เขา้ให้คนเข้าถึงเข้าใจพระโสดาบันได้ย่างบอกไว้ทราบครับองนั้นไม่ได้นะไปฟ้าภิญญานะไปจับก็ได้จนจะตายออกไปพิญญาท่าบอกเอางี้ลยกันเวลาไปเทศนะคนทุกคนจะให้รักษาชิ้นห้าเต็มวันนะมันยากบางคนทําได้บางคนทําทไม่ได้แต่น้อยคน้ตยแต่วิธีที่เราจะให้รักษาได้เต็มวันเป็นของไม่ยาก โดยใช้วิธีอย่างนี้ให้เขาเลือกเวลาเวลาไหนที่เขาว่างจากกรรมที่เบลฝลพอจะเว้นกันได้ให้เว้นสักวันาาละสามสัโมโดยไม่งั้นก็ตั้งต้นต,ตั้งแต่ตอนเช้าหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าอะไรจะไปอะไรจะมาก็ช่างเถอะตอนนี้ทรงสินห้าให้ครบการทรงสินห้านี่ไม่ใช่ไปนั่งหลับตาทํางานทุกอย่าง เจอมดไม่ฆ่าเจอปลาไม่ตีใช่ไหมเอาแค่สามชั่วโมงลอยสามชั่วโมงไปแล้วมันจะพร่องมัง่งมันจะร่วมมัง่งตามใจมันแต่รักษาจริงๆวันละสามชั่วโมงเขาถือว่าทรงชานในศีลารรนิติกรรมทฤกรรมฐานวันละสามชั่วโมงนั่นแหละเราไม่อยากรู้ใช่ไก็ลเลยเอาตัวอย่างท่านไปเทศปีนี้ไปเทศอีกอย่างนั้นพอรุ่งข้าไปปีเขาจะม,มน่งไปใสยนั่นอีก อามว่าญาตโยมใครทรงชินห้าได็บ้างหลายคนฮะถ้าทรงชินห้าได้จริงๆก็เป็นมโสดาบันมีแค่นี้ไม่ยากยากไหม็นพูดมาหน่อยหลับตายไม่ยากแต่ปฏิบัติได้ไม่ได้แบบเอาจริงๆงนะญาติโยมนะเอานี้นะเอา,นะาเบานะึน่งตัดสกายญิฏีิ มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องตายไม่ใช่คิดกันทั้งวันเช้าคิดขึ้นมาเช้าต้องคิดเลยว่าวันนี้มันอาจจะตายก็ได้แต่ก่อนเมื่อในเมื่อมันยังไม่ตายกายงานทุกอย่างที่มีตามหน้นาที่ทําให้ครบถ้วนทุกอย่างเพื่อความเป็นอยู่เป็นสุขม้นไมมันยังไม่ตาย รา่การที่สองถ้าบังเอิญมันจะตายวันนี้เราขอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งไม่ยอมลงนรกถ้าเรายังนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีนึกถึงพระธรรมก็ดีนึกถึงพระอริยสงฆ์ก็ดีวันนั้นลงนรกไม่ได้ในก,การนึกก็ไม่ใช่ว่าต้องนึกกัทุกลมหายใจเขาออกตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ได้ความเคารพจริง ขอพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งขอว่าทาเป็นที่พึงขอพระอริยสงฆ์เป็นที่พึงแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้นึกทําการงานต่อไปถ้าตั้งใจรักษาสิ้นห้าตามทุกคนล้วก็เผลอบ้างอะไรบ้างข้อสาคัญที่นึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่อย่างเดียวก็ตามเรานึกวยความมั่นใจหลังจากนั้นมีงานแล้วก็วนึกไม่ไหว,วต้องนึกงานใช่ไหม เวลาคุยกันก็ต้องนึกถึงเรื่องคุยกันเวลาทํางานก็ต้องนึกถึงงานเวลาไปธุระก็ต้องนึกทางที่เราจะเดินไปแต่อย่าลืมว่ากําลังใจที่นึกไว้ตอนเช้าเนี่ยมันไม่เสื่อมมันจะขังใจถ้าเวลานั้นเมื่อเอินเดินไปเจอรถถกรถชนตายก็ดีถูกไปชนต้นไม้หักตายก็ดีไปเจอมดหัวเราะตายก็าตาม อดีนเสีงยงมดภเรากใหม่ตายวันนั้นอายุสั้นนะก็จะตายด้วยวิธีไหนก็ตามวันนั้นเราจะไปสวรรค์ทันทีเพราะว่าโรงตอนเช้าที่ส่งตัวไว้ดังนั้นในข้อน,นี้ขมันดาญาโยมพระวุสตา,ายยังเข้าใจว่าคำว่ากรรมฐานไม่ได้หมายความว่าต้องไปนั่งขัดสมาธิเสมอไปกรรมฐานที่พระเจ้าสอนไว้ตั้งเยอะแยะ เราก็นำมาใช้ส่วนที่ง่ายแล้วก็มีผลจริงคืออนุสตินั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธ,ธานุสตินึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสตินึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังขานุสติแล้วก็ไม่ลืมความตายมีพระโสดาบันได้สองข้อละและในยการต่อไปก็พยายามทรงสินให้บริสุทธิ์ ถ้าทรงสินบริสุดได้ตลอด24ชั่วโมงเป็นระโสดาบันแล้วเอาตัวอย่างหรือเวลา3นาทีเพื่อเอาเกันจริงๆเอาให้ได้ในวันนี้นะเอาตัวได้จริงๆขอทุกคนจงคิดว่าเราจะไม่ลงนรกทุกคนตั้งใจแบบนี้นะทุกวันก่อนที่ทุกท่านตื่นขึ้นมาใหม่ๆ แต่เวลาที่ตื่นขึ้นมาใหม่ๆ้วถ้าจะลุกขึ้นนั่งหรือไม่ลุกนั่งก็ตามใจนะไม่บังคับถ้าบางทีลุกขึ้นนั่งจิตไม่เป็นสุขก็ไม่ต้องลุกขึ้นมานั่งพอตื่นพับอารมณ์สบายจับตั้งใจเวลานั้นทันทีนึกในใจว่าพุทธังสันลังกระชามิขปเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งทำมังสันลังกระชามิขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สางคังสนังกระฉามิขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วก็ต่อนน้นไปเอาเวลาสักนิดหนึ่งภาวนาว่าพุทโธใช้ใจเข้านึกว่าพุทธพระใจออกไม่กว่าโธเอานิดเดียวใช้เวลาสักสองสามนาทีเป็นอย่างมากหลังจากนัก้นกระลุกไปทํางานตามปกติขอยืนยันว่าทุกท่านลงนรกไม่ได้ ก็้ววิานี้พูดมาพูดไปเมื่อเลยวินลานไม่ถึงหนึ่งนาทีก็เลิกกันหันไปสมาทานศีลสมาทานปรรจรมาทาน,ทาน,ทาน,ทานโอ้วันนี้คุยง่ายสบายนะเอะ